ขอให้อาจารย์เพชรมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ขอให้ หายเคราะห์หายโศก หายโรคหายภัยครับ หายเสนียดจันไรนั่นแหละครับนะให้อายุมั่นขวัญยืนนะเป็นที่รักของพี่ๆน้องๆนั่นแหละครับ ที่
อาจารย์เพชร สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยประเยงตอนเกิดอมล่ออันเกิดกล้วยมากเกิงเกลิงเด้ออาจารย์เพชรเด้อร่ำรวยเงินทองอาจารย์เพชร
นะครับมีความสุขมากๆนะครับอยู่กับน้องๆนะครับไปนานๆนะครับอายุก็ 43 แล้วนะครับ 43 ปีเต็มนะครับก็ขอให้พี่เพชรนะครับไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ไม่จนนะครับก็ขอให้พี่เพชรสุขภาพแข็งแรงนะครับเงินทองไหลมาเทมา
สวัสดีครับ วันนี้ผม พรานบ้านๆครับนะเนื่องในโอกาสวันนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นวันดีครับ เป็นวันคล้ายวันเกิดของอาจารย์เพชรครับนะ เดี๋ยวผมพรานบ้านๆครับเดี๋ยวเราก็จะไปให้ พวกเพื่อนๆพี่ๆหรือว่าน้องๆนะ ที่เราอยู่ด้วยกันนะครับ นะให้อวยพรอาจารย์เพชรครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ อาจารย์อ้วนครับ
ขอให้ร่ำให้รวยให้มวยใหญ่ๆ
นะเนื่องจากวันเกิดอาจารย์เพชรครับ วันนี้ให้อาจารย์อ้วนนี้ หรือว่าหัวหน้าใจแอน
ให้อาจารย์ปราบผีให้ได้สักตัว
อวยพรให้อาจารย์เพชรนะครับ เดี๋ยว
อาจารย์เขาจะเป็นอาจารย์
อวยพร
ขอให้อาจารย์ร่ำรวย มวยใหญ่ๆปราบผีให้ได้สักตัวค่อยมาสู้กับอาจารย์อ้วน ไป
ครับผมขอบคุณมากๆครับ เอ้น้องๆเราก็หนาวครับเนี่ย โอเล่โอเล่ครับสวยๆอ่ะเดี๋ยวไปต่อครับสวัสดีครับ
สวัสดี
กำนันครับ น้องชายผมครับ
ครับ
เนื่องจาก
วันนี้เนื่องจากวันเกิดพี่เพชรใช่ไหมครับ
ครับ เนื่องจากวันนี้เป็นวันเกิดของอาจารย์เพชรครับ ผมก็เลยจะมาให้น้องๆเราครับอวยพรให้อาจารย์เพชรหน่อยครับผม
ก็ขอให้พี่เพชรสลามัตฮาริยาดีนะครับก็ให้พี่เพชรมีความสุขมากๆนะครับ ครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ น้องเจียวหวานเจี๊ยบครับนะเนื่องจากวันนี้เป็นวันเกิดของอาจารย์เพชรครับ
สวัสดีครับเพื่อน
ผมก็เลยจะให้ น้องเจียวหวานเจี๊ยบนะครับอวยพรให้อาจารย์เพชรหน่อยครับ
ๆก็ขอให้ ท่านอาจารย์ อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮีด้วยครับเด้อ
บอกคอมเมนต์เลย
<laughs> ฮะ
บอกคอมเมนต์เลย
ก็สมออย อาจารย์เพชร ไอ้นุสเนาะโสสบายสุขภาพร่างกาย เจียละออบัด
แปลเป็นไทยที่ประเดี๋ยว
<laughs> ก็ขอให้อาจารย์เพชร อยู่ดีมีแรง ไอ้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ แจ๋ว
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเรา ไปดู พานสมไทยและก็เจวันต่อครับผม
ไอคือว่าไอ
สวัสดีครับพานสมไทยครับ
อ๋อสวัสดีครับ เออ
วันนี้เนื่องจาก
เพิ่งพักผ่อนครับ
ครับผมวันนี้เนื่องจากเป็นวันเกิดของอาจารย์เพชรครับผมก็เลยจะให้ พานสมไทยครับอวยพรวันเกิดให้อาจารย์เพชรหน่อยครับ
ครับผม วันนี้วันเกิดอาจารย์ ก็ขอให้อาจารย์มีความสุขมากๆครับขอให้อาจารย์มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปรารถนาสิ่งดี ให้สมพรปรารถนา แล้วก็ให้ครอบครัวของอาจารย์มีความสุขมากๆนะครับ
ขอเสียงในฟิล์มหนะครับ
สิ่งที่พี่นะครับ
ครับ
ครับผมเห็นอาจารย์มีความสุขก็ดีใจแล้วครับ ทุกวันนี้ผมก็พยายามจะไม่เครียดครับอยู่กับอาจารย์ก็ สนุกกันครับ ท่านก็ชวนไปวันเกิดอยู่เพราะว่าเพิ่งกลับมาจากป่า แต่ก็สักพักก็จะไปครับ
ครับผมขอบคุณมากๆครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ดู องครักษ์เขาครับเนี่ย น้องแดงครับแดดเพิ่งออกครับนะ โอ้ มีขาวนอนนิ่งเลย พ่อมานอนนิ่งเลยหมีขาว นะ ครับผมนะผมก็มาเห็นครับเจอน้องชายนั่นแหละครับ เขากลับมาจากบ้านครับก็ มาเยี่ยมนะครับมาเยี่ยมว่าอาการเขาเป็นยังไงบ้างครับนะดีขึ้นไหมครับ
อาการก็ทรงตัวดีขึ้นนิดหน่อยนะก็ได้ยาหมอมากินอยู่เรื่อยๆนะครับ
ครับ
แต่มันนี่อย่างวันเกิด
ครับ ครับเนื่องในวันเกิดอาจารย์เพชรครับวันนี้ ผมก็เลยจะให้ น้องชายเนี่ยนะครับอวยพรวันเกิดให้อาจารย์เพชรหน่อยครับ
อาจารย์เกิดวันเกิด อาจารย์เพชรหมอผีนะครับหมอผี สุรินทร์นะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็พี่ชายมาถ่ายนะครับก็วันนี้ก็ขออนุญาตนะครับอวยพรวันเกิดให้พี่เพชรนะครับก็ขอให้พี่เพชรนะครับมีความสุขมากๆนะครับอยู่กับน้องๆนะครับไปนานๆนะครับอายุก็43แล้วนะครับ43ปีเต็มนะครับก็ขอให้พี่เพชรนะครับไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ไม่จนนะครับก็ขอให้พี่เพชรสุขภาพแข็งแรงนะครับเงินทองไหลมาเทมานะครับตลอดทั้งปีนะครับปีนี้ปีหน้าก็ขอให้แกนะครับมีความสุขตลอดไปนะก็วันนี้ก็อวยพรให้พี่เขานะครับให้อยู่กับน้องๆพี่ๆเพื่อนๆนะครับทำงานปฏิบัติหน้าที่อย่างปลอดภัยนะครับก็โอเคนะครับก็มาอวยพรให้พี่เพชรเท่านี้นะครับโอเคครับ
ครับขอบคุณครับนะสำหรับ ผมพานบ้านๆครับนะก็ขอ ให้นะครับ ไอ้สิงห์นะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ครับ
ครับผม
หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยครับ
ขอบคุณครับ
ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์เหมือนกันครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สาธุ มาแล้วครับ
พ่อมาเป็นไงขนาดนั้นมึงเนาะ
หัวหน้าวันครับมาถึงก็เล่นกับน้องโอ้
พ่อมาเป็นไงขนาดนั้น
ดูบรรยากาศครับฝนตกครับ มาหัวหน้าคอยทาเจ้าอยู่นี่
โอ้โห
ครับผม สวัสดีครับ หัวหน้าวันครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้ก็เนื่องในวันเกิดอาจารย์เพชรครับ ขอให้หัวหน้าวันครับอวยพรให้อาจารย์เพชรหน่อยครับ
อาจารย์เพชรเหรอ
ครับ
ขอให้พี่เพชรสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง คิดสิ่งใดก็ให้ปรารถนาสิ่งที่คิด แล้วก็ขอให้อาจารย์เพชรเป็นที่รักของน้องๆทุกคนนะครับ
ครับผม ขอบคุณครับ ขอเสียงในฟิล์มหน่อยครับ
ฮะ
ขอเสียงในฟิล์มแน่
ขอให้อาจารย์เพชรสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยประเยง ตอนเกิดอมล่อ อันเกิดกล้วยมากเกิงเกลิงเด้ออาจารย์เพชรเด้อ ร่ำรวยเงินทองอาจารย์เพชร
ครับผม ขอบคุณมากๆครับ ครับ สุดท้ายนี้ พรานบ้านๆก็นะครับ ขอให้พี่วันของเราครับ ก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ หายเคราะห์หายโศกครับ หายโรคหายภัยครับ แกกลับมาจากบ้านครับ อยู่ดีมีสุข ร่ำรวยครับ ปังๆครับผม ขอบคุณมากๆครับ ครับผม สุดท้ายครับ นะ ผมก็จะมาอวยพรอาจารย์เพชรอีกรอบครับ นะ ขอให้อาจารย์เพชรมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ขอให้หายเคราะห์หายโศก หายโรคหายภัยครับ หายเสนียดจัญไรนั่นแหละครับ นะ ให้อายุมั่นขวัญยืนนะ เป็นที่รักของพี่ๆน้องๆนั่นแหละครับ ที่พวกเราอยู่ด้วยกันครับ ขอให้แกร่ำรวยเงินทองครับ ปังๆครับ หมานๆเด้ออาจารย์เพชรเด้อ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ นะครับผม สุดท้ายนี้ผมพรานบ้านๆครับ นะ ก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆเราได้เลยครับ ที่อวยพรอาจารย์เพชร ที่เป็นวันคล้ายวันเกิดนั่นแหละครับ ขอบคุณมากๆครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ครับ ผมพรานบ้านๆครับ ขอตัวไปปฏิบัติภารกิจต่อครับผม สวัสดีครับ